มันจะมาถามอีก
นั่นแหละนั่นแหละ พี่มอสเป็นยังไง โอ้ยังตกมันหนักเลยพี่มอสก็ได้ น้ำมันยังไหลลึบเลยนะน้ำมันยังไหลลึบเลยดูที่ลึงดูที่ลึง ตอนนี้กำลังมองตามพ่อควาน <laughs> หอบหญ้าไปรอเลยครับหอบหญ้าไปรอเลยครับ หอบหญ้าไปรอเลยครับไหนอยู่ทางไหนนั่นๆกำลังเห็นพ่อควานเดินไป <laughs> ไหนจะไปกวาดทางไหน ขอไปยืนรอหน่อยครับ นั่น ไปยืนรอเฉยเลยวันนี้ พี่มอสมานี่ลูกมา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  มา นั่นนะคะเห็นพ่อควานเดินถือไม่คาดไป เอาพี่มอสไปยืนรอเลย เออไปยืนรอเลยจ้าเอ <laughs> อาจ้าเออยู่ไหนเอ่ย จ้าเอ <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพ่อควานด่าในนี้แหละเดี๋ยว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 โดนเขาด่าในนี้แหละ <laughs> เอาถอยมา
ถอยไปเลย
นี่นะคะต้องใช้เสียงต้องใช้เสียง <laughs> ยังกลัวอยู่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 อ่ะถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ยังกลัวเสียงอยู่ยังกลัวเสียงอยู่
ถอยไปถอย
ถอยมานี่ลงมานี่เร็วเร็วเร็วมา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  ถอยเร็วเร็ว เดี๋ยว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 โดนเนี่ยนั่นน่ะเอาวิ่งมาวิ่งมานี่วิ่งมานี่ มา เออ เอไปวุ่นวายอะไรกับเขาน่ะเขาจะเก็บอึให้หนูน่ะ เย้ วะ <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนีหางจุดตูดเลย อ่ะยังยังมีสงสัยยังมีสงสัย เอ๊มานี่มานี่
ถอยไปเลย
มานี่ลูกมา มาเร็วๆ มานี่นี่กินผลไม้กับแม่นี่มาเร็ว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 
ถอย
ถอย โอ้ย ยังกล้ากล้ากลัวกลัว มานี่มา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 พี่มดมามามา มาเร็วเร็วว้า
ถอยแม่ ถอยไปเลย
อ้า โอ้ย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 เป็นอะไรพี่มดเป็นอะไร
ถอยเลยถอย
กลัวอยู่กลัวก็เหมือนไม่กลัว
ถอย
กลัวก็เหมือนไม่กลัวกลัวก็เหมือนไม่กลัวกลัวแบบสู้ๆกลัวอยู่
ถอย
ไม่รู้กลัวแบบไหนเด้อนี่เด้อ
ถอยถอย
มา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 กินนี่นี่มากินแตงกวานี่มามาเร็วเร็วเร็วมามามา
เย้
มาลูกมา
จำคืนไม่ได้แล้ว
มานี่นี่จำความไม่ได้เลยนี่
บ้าแล้ว
สามเดือนแล้วนี่สามเดือนแล้วจำความไม่ได้แล้ว <laughs> มากินนี่มา ไปวุ่นวายอะไรกับเขา เออ
ไปเลย
เออ <laughs> พี่มดหยอกหยอกเฉยๆดอกเนาะพี่มด พี่มดหยอกเฉยๆดอก วิ่งถลาใส่เลย
ไปเรื่อย
เออมาเลยมาไปทำให้เขาด่ามานี่ นี่หวานหวานนี่ อร่อยอร่อยอยู่ทางนี้วิ่งไปทำไมฮะ โอ้บ้าแล้วพี่มอสบ้าแล้วนี่บ้าแล้วบ้าแล้ว จำเสียงความไม่ได้แล้วนี่ เออ
เออน่ะไปกินอยู่โน่นน่ะ
กินนี่ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับคนเนาะ อือไอ้รู้เรื่องรู้ราวเลยพี่มอสนี่ วิ่งสุดกำลังเลย วิ่งสุดกำลังเลยนะพี่มด
เอาสามสี่เดือน
วิ่งวิ่งวิ่งไล่พ่อควานเลยสามเดือนเป็นบ้าหนักแล้วพี่มดเรา <laughs> โอ้ น้ำมันยังไหลยุบยับอยู่เลยครับ น้ำมันยังไหลยุบยับอยู่เลย <laughs> กลัวก็เหมือนไม่กลัว กลัวอยู่ ไม่รู้กลัวแบบไหนนี่พี่มดนี่ โอ้ดูน้ำมันนะคะน้ำมัน เสร็จแล้วแค่นั้นแหละ นั่นนั่นหันหันไปแล้วหันไปแล้ว <laughs> หันไปแล้วหันไปแล้วสงสัยใครทำอะไรเสื้อดำๆอยู่ทางนู้น โอ้โหโอ้โหสงสัยสงสัยสงสัย สงสัยสงสัย เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วดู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 เดินตามหมุนตามหมุนตาม หมุนตาม นี่ค่ะพี่มดของเราเข้าเดือนที่สามนี้รู้สึกว่าอารมณ์จะหงุดหงิดจำควานไม่ได้แล้วจำเสียงไม่ได้แล้วนะคะ ถอยหลังอยู่แต่ว่าถอยสู้นะคะ <laughs> ฝากรักและเอ็นดูติดตามพี่มดด้วยนะครับตอนนี้พี่มดของเราก็ยังตกมันนะคะ <laughs> ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยติดตามนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยสับตะไคร้ให้กับเราด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพี่มดใหม่นะคะสวัสดีค่ะ